สวัสดีครับแอปพบกับแอดมินทานะครับผมกับหวยลาวพัฒนางวดนี้งวดประจำวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับผม <coughs> วันจันทร์ ผลเมื่องวดก่อนก่อนที่จะปิดเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ ประเทศลาวนะครับ สามหนึ่งหกสี่สาม <coughs> เด่นงวดนี้ เสียงหมดเสียงหมดเด่นเจ็ดครับ แอดมาแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ เจ็ดหนึ่งครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดหกครับ หลักร้อยนะครับผม แปดครับ แปดเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดหก ล่างนะครับ เก้าแปด สามแปดครับ เน้นเก้านะครับผมก็จะเป็น เก้าแปดล่าง เก้าแปดเจ็ดหนึ่งนะชุดนะครับ เก้าแปดเจ็ดศูนย์ เก้าแปดเจ็ดสี่ เก้าแปดเจ็ดหก เน้นนะครับผม เก้าแปดเจ็ดศูนย์ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดประจำที่ สิบแปด เมษายนครับ